อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคาบเรียนที่ 2 นะคะของวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ที่ 2 เนาะ สัปดาห์แรกเนี่ยเราเรียนเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะ เป็นเนื้อหาของวรรณคดีนะคะ มาสัปดาห์ที่ 2 ก็ยังคงเป็นเนื้อหาของวรรณคดีนะคะ ครูคิดว่าเทอมนี้เนี่ยครูจะสอนเนื้อหาวรรณคดีให้หมดก่อน แล้วก็จะมาต่อด้วยหลักภาษา การฟัง การอ่าน การพูด ยาวๆ เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเป็นวรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะ อิศรญาณภาษิตเคยได้ยินบ้างไหมเอ่ย น่าจะยังไม่เคยได้ยินเนาะ ทีนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูความเป็นมา ที่มาของเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ เรามาดูที่มาของเรื่องนะคะ ผู้แต่งเรื่องนี้ นักเรียนดูไปพร้อมกันนะคะ ผู้แต่งคือใครเอ่ย ผู้แต่งเรื่องนี้ ดูตรงนี้นะคะ ผู้แต่งคือตามชื่อเรื่องเลย เห็นไหม เรื่องนี้เนี่ยให้เกียรติผู้แต่ง ถูกไหมคะ เวลาเขาแต่งวรรณคดีหรือแต่งนิยายหรือแต่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีนะคะ บางเรื่องเนี่ยเขาจะให้เกียรติผู้แต่งเนาะ โดยเอามาตั้งเป็นชื่อเรื่องเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยผู้แต่งก็คือหม่อมเจ้าอิสรญาณนะคะ ก็ได้ตั้งชื่อนี้เนี่ยโดยแบบได้ใช้ชื่อตัวเองเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูจุดประสงค์ของการแต่งเลยดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยแต่งเพื่ออะไรนะคะ จากเรื่องเนี่ยนักเรียนคืออิศรญาณภาษิต คำว่าภาษิตนักเรียนก็พอที่จะเดาได้ไหมคะว่ามันแต่งเพื่ออะไร สุภาษิตเนี่ยมันสำนวนสุภาษิตอะไรต่างๆเนี่ยมันมีขึ้นมาเพื่อที่จะสั่งสอนเตือนใจเราอยู่แล้ว นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็เดาไม่ยากนะคะว่าจุดประสงค์ในการแต่งของเรื่องนี้เนี่ยก็คือเพื่อสั่งสอนเตือนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อผู้อื่น การใช้ชีวิตต่างๆของเรานั่นเอง ทีนี้มาดูลักษณะคำประพันธ์นะคะ อิศรญาณภาษิตแต่งด้วยคำประพันธ์ก็คืออะไรเอ่ย กลอนอะไรคะ กลอนเพลงยาวนั่นเองเนาะ กลอนเพลงยาวเนี่ยจะมีลักษณะบังคับเหมือนกับกลอนสุภาพนะคะ กลอน อ้าว sorry นะคะ ไปลบซะละ อ่ะ จะมีลักษณะบังคับเหมือนกลอนสุภาพ กลอนสุภาพหรือกลอนแปดนั่นแหละนะคะ ที่เราเรียกกันติดปากว่ากลอนแปดนั่นแหละนะคะ แต่ว่ากลอนเพลงยาวเนี่ยจะขึ้นบทแรกด้วยอะไรเอ่ย วรรคอะไร ครูเน้นคำไว้แล้ว วรรคอะไรคะ วรรครับ และจะจบด้วยลงท้ายนะคะ ด้วยคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าเอยนะคะ เขียนดอกจัน 70,500 ดอกไว้นะคะ เออ อ่ะ นิดนึง อ่ะ มาอีกรอบ ผู้แต่งเรื่องนี้ก็คือหม่อมเจ้าอิสรญาณ จุดประสงค์ในการแต่งก็คือ สั่งสอนเตือนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อผู้อื่น ลักษณะคำประพันธ์ก็คือกลอนเพลงยาว กลอนเพลงยาวมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงก็คือ บทแรกที่ขึ้นต้นเลยที่ขึ้นต้นบทแรกนะขึ้นต้นด้วยวรรครับ ปกติกลอนมันจะมี4วรรคถูกไหมคะสดับรับรองส่ง บทแรกจะขึ้นต้นด้วยวรรครับ รับรองส่ง แล้วก็พอบทถัดไปก็สดับรับรองส่งปกติเนาะแล้วก็จบสุดท้ายด้วย บทสุดท้ายด้วยคำว่า เอ่ยนั่นเองเนาะลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านักเรียนดูอันนี้คือบทแรกนะคะ ครูเอามาให้นักเรียนได้เห็นภาพเนาะ เนื้อหาเนี่ยมันมีหลายหน้านะคะ เดี๋ยวขอนับก่อนว่ามันมีประมาณกี่หน้านะคะ1 2 3 7ประมาณ 7-8 หน้านะคะ นักเรียนเนื้อหาที่เป็นบทประพันธ์นะคะ หน้าหนึ่งก็หลายบทนะ นักเรียนดูในหนังสือ ตามไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่ไม่กี่บทนะคะ เพราะว่า มันก็ เรื่องแบบมันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ละบทก็คือแบบมันจะสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมในหนังสือได้นะคะ ถ้าเกิดว่าครูยกมาถอดบทประพันธ์ให้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะ3 วันน่าจะไม่จบเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูหลังจากที่เรียนจากวิดีโอนี้แล้วเนี่ยไปดูย้อนหลังได้หรือว่าไปดูในหนังสือเพิ่มเติมได้นะคะ มันไม่ได้ใช้ศัพท์อะไรยากมากมายเท่าไหร่เนาะด้านหลังมันก็จะมี คำศัพท์ที่มีความหมายให้นะคะทีนี้มาดูบทแรกนักเรียนดูนะคะ บทแรกเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยวรรครับ อิสรญาณชาญกลอนอักษรสาร เทศนาคำไทยให้เป็นทานโดยตำนานสุภอัศวัสดี นักเรียนเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันตั้ง วรรคที่หายไปก็คือวรรคไหนเอ่ยวรรคสดับ ก็คือวรรคตรงนี้วรรคที่1นั่นเองเนาะวรรคที่1หรือวรรคสดับนะคะจะหายไปอันนี้วรรคที่2จะเป็นวรรครับอันนี้วรรคที่3จะเป็นวรรครองส่วนตรงนี้วรรคที่4จะเป็นวรรคส่งนะคะวรรคนี้จะหายไปก็คือจะไม่มี วรรคสดับนะคะแต่พอเป็นบทต่อไปเนี่ยก็สดับรับรองส่งปกติสดับรับรองส่งปกตินึกออกไหมคะ แล้วพอเป็น บทสุดท้ายคำสุดท้ายเลยจะลงท้ายด้วยคำว่าอะไรเอ่ย เอ่ยนั่นเองนะคะมาดูอิสรญาณชาญกลอนอักษรสารเทศนาคำไทยให้เป็นทานโดยตำนานสุภอัศวัสดี ถอดความได้ว่าอะไรเอ่ย นักเรียนเวลาทบทวนเนี่ยเข้ามาดูคลิปวิดีโอครูได้เลยนะเพราะว่าสรุปมาให้แบบกระชับแล้วแล้วก็มีการถอดบทประพันธ์ใส่คำศัพท์อะไรมาให้ด้วยนะมันจะไม่ต้องเสียเวลากับนักเรียนนะคะ หม่อมเจ้าอิสรญาณเนี่ยก็คือผู้ที่ประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยได้เป็นไงเอ่ย มีความเชี่ยวชาญในเชิงกลอนในบทประพันธ์นะคะ ก็ได้ทรงนิพนธ์ นิพนธ์ก็คือได้แต่งบทประพันธ์คำกลอนสุภาษิตโบราณเนี่ยเพื่อที่จะสั่งสอนเตือนใจไว้เพื่อเป็นทาน ก็คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ ดูคำศัพท์นะคะ ตำนานหมายถึงคำโบราณนะคะ ไม่ใช่ตำนานๆนะ เออ เดี๋ยวมาตำส้มตำนานๆ ไม่ใช่นะ ศุภอรรถหมายถึงอะไรเอ่ย ถ้อยคำและความหมายที่ดีเนาะ สวัสดีก็คือหมายถึงอะไรคะ ความดีงาม ความงามนะคะ ไม่ใช่สวัสดีค่ะเจ้าเนาะ เออ อ่ะ ต่อไปนะคะ เร็วไปหรือเปล่าเนาะ ไม่น่าจะเร็วเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูบทที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ย นักเรียนจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราเรียนกันแบบออนไซต์แบบเจอหน้านะคะ นักเรียนจะได้ท่องบทอาขยานกับครูแน่นอนนะคะ ขอใช้คำว่าแน่นอนเลย แต่ว่านี้เนี่ยครูก็เข้าใจบวกกับเอ็นดูนะคะ ว่าแบบ เออ ไม่ได้เรียนแบบออนไซต์นะคะ ก็คือแบบจะให้อัดวิดีโอบทอาขยานแบบมีทำนองมีเอื้อนมีอะไรมันก็เนาะ คือแบบน่าจะเขินกันอะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีไปหน้าที่ 138 นะคะ มันจะมีบทอาขยานบทหลักที่มาจากเรื่องอิศรญาณภาษิตเนี่ย คำว่าบทอาขยานบทหลักเนี่ยก็คือเป็นบทอาขยานที่นักเรียน ม.3 ทุกคนเนี่ยต้องจำให้ได้นะ จากเรื่องอิศรญาณภาษิตเนี่ยมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บทนะคะ สี่บท เริ่มตั้งแต่ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่าเนาะ มันจะมีสี่บท นักเรียนไม่ต้องท่องก็ได้เทอมนี้เนาะ ครูน่าจะไม่ให้สั่งให้ท่องแหละ เพราะว่าเข้าใจว่ามันยากลำบากนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนเน้นนิดนึง เน้นตรงนี้นิดนึง ดูนิดนึงนะคะว่าไอ้สี่บทนี้เนี่ยที่นักเรียนต้องจำให้ได้ เพราะว่าเผื่อในอนาคตในวันข้างหน้าเนี่ยไปเจอในข้อสอบนะคะ จะได้ทำข้อสอบได้นะคะ ทีนี้ครูก็เอามายกมาทั้งสี่บทนี่แหละนะคะ ยกมาให้ด้วย แล้วก็ถอดบทประพันธ์อะไรให้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่า ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัชฌาสัย เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ ตรงนี้ตกคำว่าคิดไปนิดนึงนะ เราก็จิตคิด มีคำว่าคิดด้วยนะตรงนี้นักเรียน พิมพ์ตกไปนิดนึงเนาะ เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการนะคะ อ่ะ ทีนี้ นักเรียนดูถอดบทประพันธ์ได้ว่าอะไรเอ่ย บทวรรคแรกเขาบอกว่าชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า เขากล่าวถึงผู้หญิงกับผู้ชาย มีความแตกต่างกันดังข้าวอะไรเอ่ย ข้าวเปลือกกับข้าวสารนะคะ แต่ว่าเมื่ออยู่ในสังคมเดียวกันเนี่ยก็ย่อมต้องพึ่งพาอาศัยกัน เวลาที่เราดูตรงนี้ เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ ก็คือให้เรานึกถึงใจเขาใจเราอะนึกเอาง่ายๆ ใจเขาใจเราเนาะ ฉะนั้นให้เราเนี่ยรักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน รักกันไว้ดีกว่าชังระวังกาล รักกันไว้ดีกว่าชังระวังกาลนั่นเอง ก็คือสอนให้เราเนี่ยพึ่งพาอาศัยกัน รักกันนะคะ นักเรียนสังเกตดู เดี๋ยวต้องขออธิบายวรรคแรกนิดนึง เขาบอกว่านักเรียนน่าจะงงอะไรข้าวเปลือกข้าวสารเนาะ ทำไมถึงเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ข้าวเปลือก เขาเปรียบชายข้าวเปลือก เปรียบผู้ชายเนี่ยเป็นข้าวเปลือก เปรียบผู้หญิงเนี่ยเป็นข้าวสาร นักเรียนคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเราเนี่ยไม่รักนวลสงวนตัวเนี่ย เปรียบเสมือนข้าวสาร ก็คือไปตกที่ไหนมันก็ไม่ได้เจริญงอกงามแล้วนักเรียน มันเป็นข้าวสาร แต่ว่าผู้ชายเนี่ยต่อให้ยังไงเนี่ยไปตกอยู่ที่ไหนก็เป็นข้าวเปลือกที่สามารถเจริญงอกงามได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะต้องรักนวลสงวนตัวเนาะ ก็คือจะสอนเกี่ยวกับให้ผู้หญิงเราเนี่ยแบบรู้จักรักนวลสงวนตัว รู้จักแบบหักห้ามใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็เสียเปรียบนะคะ ทีนี้มาดูสุภาษิตที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องนี้ก็คือกับบทนี้นะคะ ไม่ใช่กับเรื่องนี้เนาะ กับบทนี้สุภาษิตที่เกี่ยวข้องก็คือมีอะไรเอ่ย ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสาร น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า รักกันดีกว่าชังกัน มิตรจิตมิตรใจ เป็นสุภาษิตนะคะ นักเรียนลองไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ดูสิคะ บทเดียวมีสุภาษิตเกี่ยวข้องตั้ง 4 สุภาษิตแน่ ต่อไปนะคะ มาดูบทต่อไป อันนี้จะเป็นบทต่อจากบทเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ครูเอามาเนี่ยเป็นบทประพันธ์ ไอ้บทอาขยานที่เราต้องท่องให้ได้นั่นแหละเนาะ ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิดผ่อนพักอย่าหักหาญ 10 ดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาล เป็นชายชาญอย่าเพ้อคาดประมาทชาย แปลว่าอะไรเอ่ย ผู้ใดที่ทำดีต่อเรา เราก็ควรที่จะเป็นไงเอ่ย ทำดีตอบกับเขา ผู้ใดที่ทำไม่ดีต่อเราหรือทำไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ควรไปโกรธเขา หรือตัดรอนจนแตกหัก แต่ว่าการทำความดีเนี่ย 10 ครั้งก็ไม่เท่ากับทำความชั่วแค่ครั้งเดียว นักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำนี้ ทำความดี 10 ครั้งไม่เท่าทำความชั่วแค่ครั้งเดียว เหมือนเอาเปรียบเทียบเรื่องใกล้ตัวเนี่ย เหมือนเราสมมุติว่า อันนี้ครูสมมุตินะ นักเรียนอย่าอินนะ บางทีสอนในห้องนะ ยกตัวอย่างแบบนี้ คือเด็กบางคนคืออินมากเลยนะ สมมุติว่าเราอยู่กับเพื่อนเนี่ย สองคน อ่ะ A เนี่ยจะแบบเป็นคนขี้เกียจเนาะ อันนี้ A จะเป็นคนขี้เกียจ A เนี่ยจะใช้ให้ B A เนี่ยจะใช้ให้ B เนี่ยไปซื้อน้ำชาไข่มุกให้ทุกวันเลยในตอนเที่ยง ทีนี้นาง B เนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีเนาะ ไปซื้อให้ทุกวัน ทีนี้พอมาวันหนึ่งเนี่ยนาง B เนี่ยเกิดเป็นไงเอ่ย ป่วย ไม่สบายเนาะ ทีนี้ก็แบบว่า เออ บอกกับ A ว่า เออ เนี่ยวันนี้เราไม่สบายนะ เราไม่ได้ไปซื้อให้นะ เป็นไงคะ A นาง A เนี่ยเป็นไงคะ เออ หัวร้อนค่ะ เออ เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนนะคะ เพราะว่านาง B เนี่ยไม่ยอมไปซื้อให้ ก็คือแบบความดี 10 ครั้งที่นาง B ไปซื้อให้ทุกวันเนี่ย ทำไมเธอไม่จำล่ะ เธอมาโกรธแล้วเธอมาดูแค่ครั้งเดียวที่ฉันไม่สบาย แล้วที่ฉันไม่ได้ไปซื้อให้เนี่ย อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ต่อไป รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยิ่นเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขาเราก็ตาย แหงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดาเนาะ อันนี้เขาพิมพ์ตกไปเยอะเลยนะ ครูไปเอารูปภาพมานะอันเนี้ย แต่ว่าเขาก็พิมพ์ตกไปเยอะเลย คือกะว่าจะให้มันร่นระยะเวลาไงในการทำเนื้อหา อย่าให้อายแก่เทวดา มีคำว่าแก่ด้วยนะตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ ถอดบทประพันธ์ได้ ถอดบทประพันธ์ <laughs> ลิ้นพันอีกละ อ่ะ ถอดความได้ว่าอะไรเอ่ย รักเราเนี่ย เวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันสั้น ความรักเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งไม่ดีออกไป นักเรียนนึกออกไหม ถ้าเรารักกันเนี่ย ถ้าเราทำสิ่งไม่ดีออกไปเนี่ย รักมันจะสั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากอยู่ด้วยกันนานๆ ให้เราเนี่ยทำไงเอ่ย ให้เราทำความดี รักมันจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ เนาะ ทีนี้อย่าทำสิ่งที่อะไรเอ่ย อย่าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือว่าทำชั่ว เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องเป็นไงคะ ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น จงทำความดีไว้เถิด เวลาแหงนดูฟ้าจะได้ไม่อายเทวดา อันนี้ในบทประพันธ์นะ เขาบอกว่าแหงนดูฟ้าอย่าได้อายแก่เทวดาเนาะ เราก็ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนั้นหรอก แต่ว่าคือหมายถึงว่าแบบ เออ เราก็ต้องถอดความตามบทประพันธ์นี้นะคะ พูดง่ายๆ ก็คือ ถ้าอยากให้รักมันสั้นก็ทำสิ่งที่ไม่ดีออกไป เออ แต่ถ้าอยากให้รักอยู่ด้วยกันยาวนานก็คือให้ทำสิ่งที่ดี อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ ทีนี้สุภาษิตที่เกี่ยวข้องกับบทนี้นะคะ ก็คือ รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ เคยได้ยินไหมเอ่ย สุภาษิตนี้ รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ หมายถึงอะไรคะ รักที่จะมีไมตรีต่อกันต้องตัดสิ่งไม่ดีออก อย่าไปพูดถึง แต่ถ้าจะคบกันในเวลาสั้นๆ ให้พูดต่อปากต่อคำ ให้พูดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนาะ ไม่งั้นรักมันก็จะสั้นแน่เนาะ ทีนี้มาดูบทต่อไปนะคะ อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเท่าไรได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน เขาพิมพ์ผิดเยอะอะ น้ำตาลย้อยมาก ครูจำได้นะ มันไม่ใช่น้ำตาลย้อยหยดนะ น้ำตาลย้อย เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำตาลย้อยมาก เห็นไหมมาก อ่ะ โอเค อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเท่าไรได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน ถอดความได้ว่าอะไรคะ อย่าที่จะดูถูกความดีหรือว่าอย่าให้เราคิดว่า อย่าดูถูกความดีแล้วก็อย่าคิดว่าความชั่วเนี่ยเราทำแค่นิดเดียว แบบไม่เป็นไรหรอกทำความผิดแค่นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ละหมาดแบบแค่เวลาเดียวเองวันนี้อะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าเวลาเราทำสิ่งที่ไม่ดีหรือทำความชั่วเนี่ยทำแบบครั้งละนิดครั้งละหน่อย แต่เวลาทำเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นไงเอ่ยสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็มากขึ้นทุกวันนะคะ เวลานอนให้เราเนี่ยเอากระจกมาส่องดูหน้าตัวเองเอามาส่องดูหน้าตัวเองว่ามีสิ่งผิดปกติหรือเปล่าเหมือนเป็นการสำรวจจิตใจของตนเองนะคะ ว่าเราเนี่ยวันนี้เราทำอะไรไป วันนี้เราทำสิ่งที่ดีอะไรไปบ้างนะคะก็คือเป็นการสำรวจตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้เอากระจกมาดูหน้าว่า เอ๊ะวันนี้ฉันสวยหรือยังนะ ฉันนอนได้หรือยังนะอุ๊ยปากไม่แดงนอนไม่ได้ อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าให้เราเนี่ยสำรวจเป็นการเปรียบเทียบนั่นแหละว่าให้เราสำรวจตัวเองอยู่เสมอนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันดีหรือยัง มันทำผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ สุภาษิตที่เกี่ยวข้องก็คือจงเตือนตนด้วยตนเองนะคะต่อไป คอยดำเนินตามไต่ผู้ไปหน้า ใจความว่าผู้มีคุณอย่าหุนหวน เอาหลังตากแดดเป็นนิดคิดคำนวณ รู้ถี่ถ้วนจึงสบายเมื่อปลายมือถอดความได้ว่าอะไรเอ่ย นักเรียนเวลาอ่านเนี่ยเดี๋ยวม.3 แล้วแต่ว่าน่าจะรู้แล้วนะว่าแบบเวลาอ่านเราเว้นวรรคนะคะ บางทีเนี่ยคำมันอาจจะขาดกันฉีกออกจากกัน แต่ว่าเวลาเราอ่านให้มันถูกต้องตามบทประพันธ์เวลาเราอ่านบทอาขยานเนี่ยเราต้องเว้น อันนี้เป็นมันจะคล้ายกับกรแปดถูกไหมคะ ฉะนั้นเราจะเว้นแบบยังไงเอ่ย ถ้ามันมี9คำก็เว้น3 3 3ถ้าเกิดว่ามันมี8คำก็เว้นยังไงเอ่ย ถ้ามันมี8คำ3 2 3ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมี9คำก็3 3 3นั่นเองมันอันนี้เอาหลังตากแดดเป็นนิดคิดคำนวณ เห็นไหมเอาหลังตากแดดเป็นนิดคิดคำนวณมันอาจจะแยกกันคำว่าตากแดดแต่ว่าเวลาอ่านเนาะให้มันไพเราะนะคะ มันก็เลยต้องอ่านแบบนี้ เดี๋ยวเผื่อบางคนไม่รู้นะว่า เอ๊ะทำไมครูอ่านแปลกๆนะ ไม่ใช่นะคะทีนี้ถอดบทประพันธ์ได้ว่าอะไรเอ่ย ให้เราเนี่ยประพฤติปฏิบัติตนตามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยเกิดก่อนเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยต้องมีความรู้มีประสบการณ์ที่มากกว่าเราเนาะ อย่าเป็นคนที่เป็นไงเอ่ยอกตัญญูให้เราเนี่ยมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ให้เราอะเป็นคนขยันทำงานอยู่เสมอ เราจะได้มีความสุขสบายในภายหลังนั่นเองนะคะ สุภาษิตที่เกี่ยวข้องกับบทนี้ก็คืออะไรเอ่ย เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด นักเรียนเคยได้ยินไหมเอ่ยสุภาษิตนี้เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแปลว่าอะไรคะ เวลาเราประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่เนี่ยเราย่อมที่จะปลอดภัยนะคะอย่ามีใครบอกว่าเราก็อย่าไปเดินสิคะครูเราขี่รถค่ะหมาจะได้ไม่กัดไม่ใช่นะ <laughs> ทีนี้ต่อไปหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน อันนี้หมายถึงอะไรเอ่ยสิ่งที่หมายถึงว่าเราเนี่ยต้องตรากตรำทำงานหนักนั่นเองเนาะเห็นไหมรู้ถี่ถ้วนจึงสบายเมื่อปลายมืออันนี้นะคะเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดก็จะค่อยเดินตามไต่ผู้ไปหน้า อันนี้ก็หมายถึงผู้ใหญ่เนาะต่อไป อันนี้แถมนะคะ ตอนแรกว่าจะจบแค่นี้ แต่ว่าอันนี้แถมเนาะ อันเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลัก ไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหวสาอีกแล้ว จงฟังหูไว้หูคอยดูไป เชื่อน้ำใจดีกว่าอย่าเชื่อยุมาดูความหมายของมันนะคะ เขาพูดถึงเสาหินเขาพูดถึงเสาหินนะคะเขาบอกว่า ไม่ว่ามันจะใหญ่สูงแค่ไหนเนี่ยไม่ว่ามันจะแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยตอกไว้เป็นหลักตั้งไว้แล้วแต่ว่าเวลาเราเดินผ่านเนี่ย คนหนึ่งผลักอีกคนหนึ่งเดินผ่านก็ผลักไปมาคนหนึ่งเดินก็ผลักนะคะ มันก็ยังเอียงหรือมันก็ยังไหวได้นะคะ ทีนี้เปรียบเสมือนอะไรเอ่ยเปรียบเสมือนคนนี่แหละเขาบอกว่าอะไร จงฟังหูไว้หูคอยดูไปเปรียบเสมือนคนเนี่ยย่อมอ่อนไหวไปตามคำพูดของผู้อื่น บางคนเนี่ยฟังเพื่อนเนี่ยยังไม่ทันรู้เลยว่าความจริงมันเป็นยังไง เอาแล้วเชื่อไปแล้วนะคะ 100% เขาถึงได้บอกให้เราเนี่ยฟังหูไว้หู เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าความจริงมันเป็นยังไง อย่าเพิ่งไปเชื่อสิ่งที่คนคนหนึ่งพูดโดยที่เรายังไม่รู้ความจริงนะคะสอดคล้องกับสำนวนสุภาษิตที่ว่าอะไรเอ่ย ฟังหูไว้หูนะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังแล้วเราอีกหูนึงเราปิดไว้นะ แบบว่าฟังแค่หูเดียวนะ ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ คงจะไม่มีใครศรีธนญชัยเนาะหยอกนะคะทีนี้ เห็นที่ครูเขียนไว้ยังเอ่ยข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะเรื่องนี้เนี่ยมันสอนแบบเยอะมาก สอนแบบหลายเรื่องมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งงานเลยดีกว่าเนาะนักเรียนจะได้ไม่ต้องไปหนักตอนปลายเทอมนะ ครูเนี่ยอยากที่จะให้มันเสร็จๆไปเร็วๆนะวิชาภาษาไทยเนี่ยเหมือนกับว่าคะแนนเก็บอะไรต่างๆเนี่ย นักเรียนจะได้ไม่ต้องไปหนักตอนปลายเทอมไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูจะสั่งนะคะในคาบนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยหาข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ กี่ข้อดี มันมีเยอะมากเลยนักเรียน ครูจะไม่ใบ้นะว่าในหนังสือมันบอกไว้นะคะ ครูจะไม่บอกนักเรียนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปหาข้อคิดนะมาสัก 10 ข้อนะคะ แล้วก็เขียนในสมุดก็เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายรูปอัพส่งในระบบให้เรียบร้อยนะคะ เขียนข้อคิดที่ได้จากเรื่องอิศรญาณภาษิต ข้อคิดที่ได้จากเรื่องอิศรญาณภาษิต แล้วก็ 1 2 3 10 ข้อนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บางคนเนี่ยส่งงานของเพื่อนมา โอ้โห เหมือนครูรู้ไม่ทันอะจริงๆ นะ ไม่รู้ห้องไหนแหละนะคะ บางคนก็คือแบบ บางคนส่งมีชื่อเพื่อนมาด้วยนะ ก็มีนะ ก็คือเจอแบบหลายรูปแบบมากนะคะ ทีนี้คุณค่าของเรื่องนี้เนี่ยอยากให้นักเรียนไปอ่านทบทวนในหนังสือนะคะ เพราะว่ามันหลายนาทีแล้วเนาะ มันมีความโดดเด่นนะคะ ในหนังสือมีบอกหมดเลยนะ นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้สำหรับคาบนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ